จุดประสงค์ของการให้ทานในทางพุทธศาสนาก็เพื่อมุ่งทำลายความตระหนี่ถี่เหนียวเป็นหลัก เมื่อความตระหนี่ถี่เหนียวหายไป ใจดีๆก็มาเอง โดยไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายาม แจกแจงความงามตามระดับการให้ได้ดังนี้ หนึ่ง ทรัพยทาน ความตระหนี่เป็นยางเหนียวที่ทำให้จิตเหนอะหนะ ทึบตัน หาความปลอดโปร่งไม่ได้ คล้ายฟองเหนียวตะปุ่มตะป่ำเกาะจิตอยู่ยุบยับ เป็นความอึดอัดแก่เจ้าตัวเองและคนอยู่ใกล้ กิริยาที่แสดงความงกหรือหวงแหนแม้ส่วนเกิน คนลำบากตากหน้ามาขอก็ไม่ให้ ไม่คิดเผื่อแผ่ ไม่เอาใครเลย ล้วนส่งคลื่นความรู้สึกน่าเกลียดออกมาทั้งสิ้น ตอนเกิดมาเป็นทารกแบบเบาะ ธรรมชาติบังคับให้ทุกคนเรียกร้องเอาเข้าตัว แล้วก็หวงแหนสมบัติส่วนตน ฉะนั้น การให้ทานจึงเป็นเรื่องต้องฝึก จะให้เกิดเองไม่ได้ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์การฝึกใดหาง่ายกว่าข้าวของที่เป็นส่วนเกิน ส่วนที่ไม่ทำให้เราเดือดร้อน แต่อาจช่วยแบ่งเบาให้คนอื่นเดือดร้อนน้อยลงได้ เมื่อค่อยๆฝึกให้ของให้ทรัพย์ส่วนเกิน แบ่งปันของดีให้คนอื่นใช้ ยางเหนียวก็เริ่มละลาย กลายเป็นความปลอดโปร่ง น่าอึดอัดน้อยลงจนรู้สึกได้ด้วยตนเอง กระทั่งเมื่อฝึกถึงขั้นที่ให้ทานด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ก็จะมีรัศมีสว่างสวยฉายออกมาจากใจ สมดังที่พระพุทธเจ้าตรัส การให้ด้วยความศรัทธาคือเต็มใจให้ ใจจึงเป็นกุศลเต็มกำลัง จะเป็นความปลื้มใจที่ได้อนุเคราะห์ผู้อื่น หรือจะเพราะเลื่อมใสศรัทธาในผู้รับ เช่นพระสงฆ์ผู้ทรงศีลก็ตาม กำลังศรัทธาที่เต็มเปี่ยมจะเป็นปัจจัยให้เกิดผลมากทั้งสิ้น เมื่อคิดให้ทานด้วยจิตที่ผ่องแผ้วสวยใสที่สุด ย่อมเป็นเหตุบันดาลรูปร่างหน้าตาที่สวยชวนพิศที่สุดเช่นกัน เกณฑ์ง่ายๆที่ตัดสินได้ว่าใจของคุณมีศรัทธาขณะให้ทาน คือเมื่อนึกถึงบุญขณะต่างๆ ทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังทำ และนึกอยากยิ้มสดชื่นออกมาจากข้างใน เป็นยิ้มอันบันดาลขึ้นจากความปลื้มเปรม ความอิ่มเอมที่บริสุทธิ์ ปราศจากเงื่อนไขแลกเปลี่ยน แต่ถ้าทำทานและฝืนยิ้มไปแกนแกน ใจไม่เป็นสุขนั้น ไม่นับว่าถึงความเลื่อมใสในทาน เพราะแสดงให้เห็นว่าใจยังแห้งแล้งอยู่ หากให้ทานด้วยจิตใจคับแคบ เช่น แก่งแย่งชิงดีเอาหน้าเอาเด่น หรือให้ทานแบบกีดกัน ไม่ยอมร่วมให้ทานกับใคร ไม่ยอมถวายสังฆทาน พร้อมกันกับคนแปลกหน้าที่เขามาพร้อมเรา ดึงดันจะแยกเป็นต่างหาก ให้พระต้องสวดสองที แบบเนี้ย กรรมจะตกแต่งให้ชาติหน้าต่อไป หน้าตาออกรสเค็ม หรือเห็นแล้วไม่สบายใจเสียมากกว่าจะน่าเลื่อมใส ตามอาการทางจิตนั่นเอง วิธีง่ายๆเพื่อสร้างศรัทธาในการให้ คือให้เพราะอยากให้ ถวายเพราะอยากถวาย และอยากเลือกหน้า อย่าสร้างเงื่อนไขว่า อย่าเป็นสัตว์ ต้องเป็นคน ต้องเป็นพระ ขอเพียงของที่ให้ทานเป็นสิ่งที่คุณได้มาโดยชอบธรรม ไม่เดือดร้อนใคร กับทั้งมีน้ำจิตคิดอยากให้ ใจก็เบิกบานเป็นปีติได้แล้ว ยิ่งสั่งสมบ่อยเท่าไหร่ ใจในการให้ยิ่งสวยขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณให้ทานครบวงจร ในที่สุดผลของทานจะนำคุณเลื่อนขั้นทางจิต และคุณจะมีสิทธิ์ให้ทานกับผู้ควรแก่การรับสูงชั้นขึ้นไปเรื่อยๆเอง ความเลื่อมใสศรัทธาจะเกิดขึ้นสูงสุด เมื่อทั้งผู้ให้และผู้รับมีความบริสุทธิ์หมดจด คือศีลสะอาด ความประพฤติสะอาด วัตถุที่ใช้ในการให้ทานสะอาด และความตั้งใจขณะถวายทานสะอาด กล่าวโดยย่นย่อที่สุด ยิ่งความตระหนี่น้อยลงเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเห็นใจตัวเองน่าเกลียดน้อยลงเท่านั้น และยิ่งความเลื่อมใสในทานปรากฏชัดขึ้นเพียงใด ใครๆจะยิ่งบอกว่าหน้าตาคุณมีรัศมีชวนชมชัดขึ้นเป็นเงาตามตัว โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ชาติหน้า สอง อภัยทาน ความพยาบาทเป็นไฟร้อนที่เผาผลาญใจตัวเอง เมื่อเผาใจตัวเองสำเร็จก็อาจเผาโลกต่อได้ ต่อเมื่อสามารถทำลายความตระหนี่ คนเราจึงมีแก่ใจทำลายความพยาบาท หรืออาการหวงความโกรธได้เช่นกัน เพราะเป็นสภาพของจิตที่ทิ้งความอึดอัดใจเหมือนเหมือนกัน ผู้ที่คิดอภัยได้เรื่อยๆ แม้จะยังไม่ถึงขั้นละความโกรธได้อย่างพระอรหันต์ อย่างน้อยก็จะไม่เป็นคนมักโกรธ ไม่แสดงกิริยาวาจากระฟัดกระเฟียดง่ายๆ เพียงเท่านี้ก็ประกันแล้วว่า ชีวิตที่เหลือจะไม่ก่อเหตุให้ชาติหน้า ต้องเป็นคนผิวพรรณทราม หน้าตาหาเรื่อง การจะอภัยให้เป็นควรฝึกทำไปตามลำดับคือ มีแก่ใจอยากให้อภัยเพราะเห็นโทษของความผูกพยาบาทและโมโหง่ายดังกล่าวแล้ว เมื่อโกรธจนอยากลงไม้ลงมือมาก ให้ห้ามมือห้ามไม้แม้ใจจะต้องอึดอัดแค่ไหน เมื่อโกรธจนอยากด่ามากให้ปิดปากแม้ใจจะยังคิดถึงคำด่าไม่เลิก เมื่อโกรธแบบร้อนในอกมากให้รู้สึกถึงความเร่าร้อนและเห็นว่า ร้อนมากเดี๋ยวก็เย็นลงได้ เมื่อโกรธแบบอัดอั้นมาก ให้รู้สึกถึงความหนักที่ใจ และเห็นว่าหนักมากได้เดี๋ยวก็เบาลงเองได้ เมื่อโกรธแบบหงุดหงิดเล็กน้อยให้รู้สึกถึงสภาพฟุ้งฟุ้งยุ่งยุ่ง ถ้ารู้สึกได้แต่แรกจะเห็นมันจางลงทันที หากฝึกจนเห็นผลตามลำดับกำจัดเหตุแห่งความน่าเกลียดได้ ภาวะน่ารักน่าใคร่ก็เกิดขึ้นเอง คุณไม่ต้องเชื่อเรื่องชาติหน้าเอาแค่เห็นกับตาในชาตินี้ก็เปรียบเทียบกันได้ชัดๆอยู่แล้ว คนหน้าตาดีมาแต่เกิดลองเป็นพวกโกรธง่ายหายช้าดูสักพัก น่าจะดูหักหักง้ำง้ำผิวจะคล้ำเกรียมตาจะขุ่นขวาง ส่วนคนหน้าตาจืดชืดลองเป็นพวกโกรธยากหายเร็วเสมอเสมอ แค่ไม่กี่วันจะดูดีมีราศีจับตาเห็นแล้วเย็นเห็นแล้วสบายใจ หรือกระทั่งหน้าเลื่อมใส นั่นเพราะจิตที่สงบเยือกเย็น ไม่เดือดร้อนกระวนกระวายง่ายๆจะทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนบนใบหน้าผ่อนคลายดูดีที่สุดเท่าที่โครงหน้าจะอำนวย ทั้งนี้ต้องหมายเหตุไว้ด้วยว่า ฝืนยิ้มแกล้งไม่โกรธกับฝึกละความโกรธไปตามลำดับขั้นจะให้ผลเป็นคนละเรื่อง ยิ่งแกล้งเท่าไหร่ใจยิ่งเก็บกดเหมือนอยากระเบิดเท่านั้น แต่ถ้าฝึกห้ามกายและดูใจเป็น ใจจะยิ่งเบาเป็นคนมีความสุขแบบไม่มีแรงกดดันแอบแฝงอยู่เลย สาม ธรรมทาน เมื่อมีน้ำใจบริจาคของส่วนเกินกับทั้งมีความเมตตากรุณาพอจะให้อภัย คุณจะมองเห็นว่าคนในโลกอีกมากนักที่ยังหลงตระหนี่หลงอาฆาตพยาบาทกันให้ทุกข์ใจเปล่าๆโดยไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ที่ตรงนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนตนเองมีน้ำอยู่ในใจสามารถช่วยดับไฟในอกคนอื่นได้ ทุกอย่างต้องเริ่มด้วยของจริงในคุณเอง คือมีน้ำใจอยากดับไฟให้คนอื่น ไม่ใช่ตั้งต้นด้วยความอยากสั่งสอนแบบยกตนข่ม แต่เป็นการค่อยๆพูด ค่อยๆให้แนวทาง ด้วยใจเมตตาปรารถนา ให้คนฟังได้คิด ได้ฉุกใจ คุณจะรู้สึกถึงความจริงใจได้จากผลลัพธ์กับตนเอง คือยิ่งพูดตัวเองจะยิ่งเย็น พูดได้เต็มปากเต็มคำ ไม่ต้องดัด ไม่เสแสร้ง สร้างภาพนักปลอบ ตรงข้ามกับการอยากสอนแบบยกตนข่ม ยิ่งพูดอัตตาจะยิ่งหนัก ในหัวจะยิ่งฟุ้งแรงขึ้นทุกที อยากอวดเก่งกล้าสามารถขึ้นทุกวัน หากสามารถช่วยให้ใครฉุกคิด ให้เขาอยากสละความตระหนี่ อยากละวางความพยาบาท นั่นจัดเข้าข่ายเป็นธรรมทาน ถ้าธรรมทานนั้นประกอบด้วยกิริยาอันงามด้วยน้ำใสใจจริง ก็เรียกว่าแสดงธรรมได้งาม ถือเป็นกรรมตกแต่งจิตให้งามขั้นสูงสุด ผู้แสดงธรรมได้งามมีผลให้เกิดขึ้นกับกายใจทันตาในชาตินี้ คือจะมีความงามเด่น กระแสใจเยือกเย็นผ่องใส ดึงใจคนเห็นให้ชื่นชมด้วยความพิศวง บางคนแม้หน้าตาไม่งาม แต่กระแสจากธรรมะงามเกินตัว ก็ดึงดูดสายตาไม่ต่างจากคนสวยคนหล่อได้อย่างน่าทึ่ง